อาโลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันอีกแล้ว อีบ้า <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin โจ๊กเกอร์จอมซนของน้องโจ๊กเกอร์กันนะครับผมนะ เป็น skin ที่แบบดูสิน่ารักมากๆเลยเนี่ย อารมณ์ประมาณแบบเป็นหุ่นเชิดในเรื่อง Arnold and Puppet เลยนะครับผมนะ ก็แน่แล้วมันมาจากตรงนั้นนี่นา โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโจ๊กเกอร์ใน skin นี้กัน ไม่รู้ว่าเราจะเก็บสีได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้โห แล้วมันเอา map อะไรมาให้กูเนี่ย โบสถ์สีชาติ โอ้โห map ที่แบบว่าโจ๊กเกอร์แม่งผ่านไม่ได้ คือ map โบสถ์เนี่ย คือมันมีสิ่งกีดขวางเยอะจนเราแบบใช้จรวดไม่ได้ไง แล้วกูเล่นโจ๊กเกอร์ไม่เป็นด้วย โอ้โห แล้วดูฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นคือเลือกตัวกันแบบอลังการบานบึ้ม โอ้ย หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรมา stun ฉันนะ ฉันขอแบบว่าเล่นตัวดีๆหน่อยได้ไหม เออ เล่นตัวแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องมีสตง stun หรอกเพอเจอ โหลดเข้า map กันไปที่เรียบร้อยกับ map โบสถ์สี่ชาติ โอ้โห ของเต็มเลย มาเดี๋ยวเราต้องแบบว่าเก็บคงเก็บของเก็บอุปกรณ์ชิ้นส่วน เอ มันต้องมีคนอยู่แถวนี้สินะมันอยู่ที่ไหนกันนะ <laughs> โอ้ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เพราะว่าเรายังหาอีนางพวก Survivor ไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ ได้ยินเสียงคนแถวนี้ด้วย เอ๊ะหรือว่าอยู่ข้างในวะ อืมพวกแกอยู่ข้างในใช่ไหมก็ขัดจรวดก่อน ยังไง เย้เจอแล้ว มันต้องอยู่ในตู้แน่ๆเลย เห็นรอยตีนอยู่ตรงนั้น แสดงว่าอยู่ในตู้อ้าวออกมาออกมาทำไมล่ะโดนตีไปดีหนึ่งที มาอู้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 คุณหมอโอ้โหง้างตีไม่โดนอุ้ยจะบอกว่ารูปร่างตัวนี้มันน่ารักมากเลยนะ มันตัวละครมันเท่าเซอร์เลยเห็นป่ะ เฮ้ยมันหนีไปไหนแล้ววะ อ๋อมันอยู่ตรงนั้นไง อืมแกนี่ฉันไม่พ้นหรอกคุณหมอ คุณหมอพยาบาล อ้าวพับไม้เก่ง ยังไง นี่แน่โอ้โหท้องสุดขีดไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาคุณหมอไปนั่งนี่มานี่เลยคุณหมอครับ ผมจะพาคุณหมอไปนั่ง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้หน่อยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ โอ้ผมปล่อยคุณไปไม่ได้หรอกครับเพราะผมจะพาคุณนั่ง เอตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าขัดจรวดก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าการขัดจรวดตรงนี้เนี่ยมันดีมากเลยนะครับผม โอเค มาอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนมีเสียงอยู่แถวนี้ด้วย เออมีเสียงอยู่แถวนี้แสดงว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน มันต้องมาช่วยคุณหมอแน่นอนโอ้ยนั่นไงเจอแล้ว โดนจรวดแทงเข้าไปหนึ่งทีอ้าวอะไรมึง นี่แน่ช็อกสุดขีดไปเลยหนึ่งโอ้มีคนช่วยไปแล้วครับผม โอ้โห ช่วยกันเก่ง อุ๊ย โอ้โห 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 เก่งมาก มาเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเอาอีนี่นั่งก่อน แอนดรูนั่งลงไปฮะ ตอนนี้ อ่า บังอาจฮิวกันใช่ไหมเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอ้าวกระโดดข้ามเฉยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่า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 ช่วยกันโอ้โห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 มันเริ่มช่วยกันแล้วครับท่านผู้ชมอืมคุณหมอคุณหมอหนีผมไม่รอดนะหนีผมไม่รอดหรอก ตอนนี้คนเฝ้าสุสานโดนช่วยไปแล้วนะฮะโดยสาวน้อยนั่นเองไปเดี๋ยวเราจะเอาคุณหมอเนี่ยไปนั่งก่อนไม่ฉันจะไม่นั่งตรงนี้นะอือเฮียโอ้โห มันกระโดดข้ามไปตรงนั้นแล้วสินะ เดี๋ยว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 มันต้องมาแถวนี้ใช่ไหม โอ้ยไม่มีอ่ะ แสดงว่ามันต้องกลับไปฮิวกันแน่เลยอ้าวอีห่าช่วยกันต่อหน้าต่อตากูด้วยมันช่วยกันตอนไหนวะไม่เห็นสาวน้อยเลยเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยโอ้โหนั่นไงมันไปนู่นละนี่ในอีดอกทองหนึ่งไปโดนช็อกสุดขีด <laughs> น่าสงสารคุณหมออ่ะเดี๋ยวก่อนนะคุณหมอตอนนี้ตาสุดท้ายของคุณหมอแล้วนะคุณหมอก็ขึ้นไปบนสวรรค์ได้แล้วนะ <laughs> สงสารนะโดนตบหลายรอบมากเลยอ่ะบายบาย เอเราต้องหาสาวน้อยอุ้ยสาวน้อยวาร์ปหาใครอ่ะ โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะกูนั่นไงกูว่าแล้วไม่ทันจริงด้วย เงย พวกมันหนีไปได้อ่ะฉันต้องเล่นจรวด นี่มันหนีไปไหนกันหมดแล้วนะเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยฮะ โอ้ ทรงอุ้ยตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหาเครื่องแบบว่าสั่นก่อนแล้วมันฮิวกันแล้วด้วยนะ <laughs> มันฮิวกันแล้วด้วยนะ ประกอบร่างก่อนครับผมประกอบร่างสร้างอุ้ยได้ยินเสียงหูอ้าวคุณบาร์เทนเดอร์นี่นาเดี๋ยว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 ไล่บาร์เทนเดอร์ดีไหมวะ บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์ยังไงต้องโดนโอ้โหไม่ได้มันกดจดหมายทันเฮ้ยจะหนีไปไหนนะบาร์เทนเดอร์ผมตามหาคุณตั้งนานแน่มาหน่อยสิ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้โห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 มั่วตัวเลยตอนนี้มั่วตัวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหาก่อน มันอยู่ไหนวะ หรือว่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีอ้าวหายเลยหายไปเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่รอยตีนอยู่ตรงนี้อ๋อแล้วที่แต่นั้น มันไปทางนั้นสินะแกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะขอขัดจรวดก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค มา เราต้องหาก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้ อยู่ไหนเนี่ยมันหายไปไหนมาแล้ว อุ้ยตอนนี้มันเหลือประมาณสามเครื่องนะครับผมที่ยังค้างค้างคาในการปั่นอยู่ อ่าล่าสุดหายแล้วครับผมตาถั่ว <laughs> ในตู้ปะเนี่ย ไม่มีอีห่าตาถั่วหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ต้องหาเครื่องสั่นแล้วสินะอ่าตรงนั้นมีเครื่องสั่นมาแล้วง้าวคุณแอนดรูคุณจะมุดดินไม่ได้คุณมุดดินไม่ได้นี่แน่โดนซะหนึ่งจะไปไหนคุณแอนดรูคุณหนีผมไม่พ้นหรอกยังไง จะไปไหน คุณจะหนีผมไม่ได้ เฮ้ยอย่าตามฉันมานะอ่าจรวดนี่ในดอกทองแดงจรวดยังไงยังไงยังไง ยังไง คุณหนีผมไม่พ้นหรอกนะคุณแอนดรู เพราะว่าผมไวกว่าจรวดผมไว อ้าวมุดขี้ดินอีกแล้ว มุดขี้ดินอีกแล้วก็โดนจรวดแทงไปก่อนครับผม ยังไง คุณต้องโดนนะ คุณต้องโดน อย่าทำร้ายฉันนะ นี่เนี่ย โอ้โห ไม่โดน เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง โอ้ย ตอนนี้คือไล่หนักมากครับผม จังหวะนี้ นาง นี่เนี่ย อีดอกทองพังก่อน อื้อหือ คิดจะพับไม้ เล่นไม้ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นนะครับผม อ่า ต้องโดนตีดักไม้เลยครับ อย่างนี้ <laughs> มานี่เลยครับคุณแอนดรู ว่าว่าผมจะพาคุณไปนั่ง <laughs> ผมไม่นั่ง ผมไม่นั่ง คุณต้องนั่งนะครับคุณแอนดรู เพราะว่าผมจะต้องจัดการกับพวกเพื่อนๆของคุณ ยังไง นี่ไงอีดอกทอง อุ๊ย โอ้โห โดนพับไม้ โอ้โห สาวน้อยคนนี้แม่งร้ายกาจ แล้วแม่งยังมั่นหน้ามั่นโหนกปั่นต่อหน้าต่อตากูเลยนะเมื่อกี้เนี้ย ไม่เกรงใจ hunter เลย เดี๋ยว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 รอแป๊บนึง มันต้องมาช่วยกันแน่ๆ เชื่อไหม ตอนนี้เนี่ยเฟสสองนะครับ คุณคนเฝ้าสุสานเฟสสองละ แต่แล้วมาช่วยกันใช่ไหม แม่งมากันทั้งสองตัวเลยอีบ้า เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห ด้านผมเก่งใช่ไหม นี่เนี่ยอีดอกทอง อุ้ย โอ้โห ตีไม่โดน ตีไม่โดน อ้าว คุณคิดว่าคุณจะหนีผมพ้นนั้นหรอ โอ้โห โดนแล้วหนึ่ง โดนสาวน้อยไปนะฮะหนึ่งดอก คุณแอนดรู คุณหนีผมไม่พ้นหรอกนะ เพราะว่าผมคือโจ๊กเกอร์ ผู้มั่นหน้ามั่นโหนก นี่เนี่ยโดนชักสุดขีดไปเลย <laughs> ทำไม ทำไมผมไม่รอดล่ะ อ่า เพราะผมไม่รอดหรอกนะ เพราะว่าผมไวกว่าคุณยังไงล่ะ ลาก่อน <laughs> อ้าวโห แม่งปั่นกันเสร็จแล้วนะฮะผม อีห่าปั่นกันไวมาก เฮ้ย แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว สาวน้อย สาวน้อยอยู่ตรงไหนวะ อ้าว อี โอ้โห แม่งอยู่กันตรงนี้กันเต็มเลยอีห่า อยู่กันทั้งคู่ เดี๋ยวก่อน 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 อีบาร์เทนเดอร์กับอีนี่ไง แล้วก่อนนะ นี่แน่ ชน โอ้โห แม่งพับไม้ไวด้วยอีเวน พับไม้เก่ง มัน มันกินปลาเยอะไงก็เลยพับไม้เก่ง นี่แน่ พังไม้ก่อน หยุดเดี๋ยวนี้นะ อีสองตัวมั่นหน้ามั่นโหนก ฉันจะต้องจัดการกับพวกเธอให้ได้ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนวะ อ่า อุ้ย โอ้โห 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 แม่งวางจดหมายแบบ โอ้โห ไม่ อื้อ เกลียดอ่ะ มันวางจดหมายรัวๆเลยอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน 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 ตั้งสติก่อนครับ ตั้งสติก่อน เล่นโจ๊กเกอร์มันต้องมีสติก่อนครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้จะไม่มีสติแล้ว เออ ฉันจะต้องจัดการกับพวกเธอให้ได้ นี่แน่ชน นี่แน่อีดอกทอง จะไปไหน อีสาวน้อย ยังไง ต้องโดนตบได้แล้วนะครับผมหนึ่งอีเอ แกไม่รอดแน่สาวน้อย <laughs> ไม่ เหนื่อยหนูไปเถอะนะคะ เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่น่ารัก น่ารักปะผีอะสิ แกก็ต้องโดนนั่งไปซะ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่บาร์เทนเดอร์คนเดียวนะครับผม อย่าบอกนะว่านางจะลงหลุมอะ แต่หลุมอยู่ที่ไหนวะ แถวนี้ไม่มีหลุมด้วย เอออยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ตรงนู้นแน่เลย อยู่ตรงริมกำแพง สุสานก็ไม่มีนะฮะ เอหรือว่ากลับไปช่วยเพื่อนวะ เดี๋ยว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 เพื่อนก็ไม่มีหูเด้งนะ โอ้สงสัยจะปล่อยให้เพื่อนตายแน่เลยเนี่ย เพราะว่าเราตาแดงด้วย มาช่วยก็คือเสี่ยง เออยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะ โอเค ตอนนี้สาวน้อยคือแบบเฟสสองแล้วนะฮะ หรือว่ามันอยู่ใกล้ๆหลุมวะ เดี๋ยวดูหลุมตรงนี้ก่อนนะ แป๊บนึง พุ่งมาแล้ว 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 อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันได้ยินเสียงหู หูเด้ง หูเด้ง อ่า แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่นอนชัวร์ หลุมอยู่นี่ใช่ไหม ขอดูหน่อยสิ เอ หลุมอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ขอดูหน่อย นั่นไงกูว่าแล้วหลุมอยู่ตรงนี้จริงด้วย และมันอยู่ใกล้ๆด้วย แสดงว่ามันต้องรอลงหลุมแน่เลยเนี่ยอีเนี่ย เอ เป็นในตู้ไหมวะ ไม่มีอีห่าในตู้ก็ไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอ ผมหาไม่เจอเลยครับ คุณพ่อ ผมหาไม่เจอเลย อุ๊ย เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าลงหลุม โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย เสียดายอ่ะ เมื่อกี้เห็นรอยตีนนะแล้วแม่งหลบโคตรเนียนเลยอีดอก โอ้ย แต่อย่างน้อยก็เก็บได้สามตัวนะครับผมนะ โจ๊กเกอร์นี่เล่นโคตรมันมาก เออ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin โจ๊กเกอร์จอมซนผู้น่ารักของเราอ่าฮะ โอเค ยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับอ่าฮะ skin นี้เนี่ยได้ฟรีนะครับผมจากกิจกรรมของโจ๊กเกอร์เองเลยเนาะ โอเค ยังไงวันนี้ได้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย